สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าการใช้ช่องทางการสื่อสารรูปแบบออนไลน์ของ YouTube เราได้ประโยชน์อะไรจาก YouTube บ้าง แน่นอนค่ะ เราได้สาระจากคลิปที่เราดูอยู่แล้ว แล้วทักษะล่ะคะ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน หรือแม้แต่ทักษะการเขียน เรามีการใช้ทักษะเหล่านี้อย่างไร ในการที่เราใช้ YouTube ในแต่ละวัน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
หนึ่ง ทักษะการฟัง ฟังเนื้อหาจากคลิปที่ดูเพื่อให้ได้ใจความสำคัญของคลิปที่ดู จำเป็นต้องใช้สมาธิเพื่อให้ได้ใจความสำคัญ และการใช้สมาธิในการฟังนี้เองค่ะ ที่เรียกว่า ทักษะการฟัง สอง ทักษะการพูด ลองพูดตามหากคลิปที่ดูเป็นคลิปการฝึกพูด เช่น คลิปฝึกพูดภาษาอังกฤษ ต้องอาศัยการฟังอย่างตั้งใจ เพื่อไม่ให้เป็นการพูดที่ผิดเพี้ยน หรือต่างไปจากเสียงที่ถูกต้อง ต่อมาในทักษะที่สามนะคะ ทักษะการอ่าน ลองอ่านออกเสียงตาม เช่น คลิปการอ่านทำนองเสนาะ หรือการอ่านซับคำบรรยายภายในคลิป นอกจากนี้ยังสามารถอ่านคำอธิบายของคลิปนั้นๆ ที่เราดูได้อีกด้วยค่ะ และในอีกทักษะหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆ ก็คือ ทักษะการเขียน คือการเขียนคอมเมนต์ภายใต้คลิปที่เราดู สิ่งสำคัญคือการใช้คำพูด เราจำเป็นต้องระมัดระวังในการเขียนคอมเมนต์ เพื่อไม่ให้เป็นการสร้างความรู้สึกไม่ดีแก่ผู้สร้างคลิปนั้นๆค่ะ
วิธีการสื่อสารที่เหมาะสม เปิดสื่อที่เหมาะสมกับวัย เช่น เปิดคลิปวิดีโอทบทวนบทเรียน ประเภทบทท่องจำแม่กอกา ให้กับนักเรียนชั้น ป สอง หรือเปิดคลิปเกี่ยวกับนิทานให้คติสอนใจ ให้กับนักเรียนชั้น ป สี่
การสื่อสารที่สร้างสรรค์ การใช้ศัพท์สแลง โดยทั่วไปแล้วศัพท์สแลงคือถ้อยคำที่ใช้แล้วเข้าใจกันเฉพาะกลุ่ม หรือระยะเวลาหนึ่ง แน่นอนว่าไม่ใช่ภาษาไทยที่ยอมรับว่าถูกต้อง แต่บางครั้งคลิปหลาย ๆ คลิปที่เราพบเจอใน YouTube ก็มักจะมีการใช้ศัพท์สแลง โดยมีความประสงค์เพื่อสร้างความน่าสนใจให้แก่ผู้เข้าชม ดึงดูดความสนใจจากกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่นชอบในศัพท์สแลง หรือแม้กระทั่งสร้างเอกลักษณ์ให้เป็นที่น่าจดจำว่าคลิปที่ตนได้ทำขึ้นมานั้น มีการใช้ศัพท์สแลงเป็นเอกลักษณ์ ถึงแม้ว่าศัพท์สแลงจะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่เราสามารถทำให้ศัพท์สแลงเป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์ได้ โดยใช้ให้ถูกบริบท เลี่ยงคำที่มีความหมายในเชิงลบ เช่น ใช้คำว่าเจ๋ง หรือแจ๋ว แทนคำว่าสุดตีน ใช้คำว่าปังปุริเย่ เลิศ เพื่อแสดงความรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ เพื่ออรรถรสสำหรับผู้ฟังเท่านี้ก็สามารถใช้คำศัพท์สแลงเพื่อสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ได้แล้วค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้คำต้องห้าม คำต้องห้ามคือคำที่ไม่ควรใช้ในการสื่อสาร เช่น คำผวน คำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ คำตัด รวมไปถึงคำหยาบ เพราะนอกจากจะทำให้ไม่เกิดความสร้างสรรค์ในการสื่อสารแล้ว ยังทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันอีกด้วยค่ะ ใช้คำลื่นหู คำลื่นหูคือคำที่ควรใช้ในการสื่อสาร เป็นคำที่แสดงความสุภาพ ถือเป็นการให้เกียรติผู้ที่กำลังสื่อสารด้วย หรือผู้ที่เราเอ่ยถึง เช่น กินข้าวยัง เราสามารถใช้เป็น กินข้าวหรือยังคะ หรือทานข้าวหรือยังคะ เพื่อให้ผู้ฟังไม่รู้สึกว่าผู้ถามถามด้วยความไม่เต็มใจ หรือใช้คำว่า บอบบาง หุ่นนางแบบ หุ่นดี แทนการใช้คำว่าผอม เพื่อให้เกิดความรู้สึกดีแก่ผู้ฟัง หากสามารถทำได้ก็ถือจะเป็นการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์อีกวิธีหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆได้คำตอบกันหรือยังคะ ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการใช้ช่องทางการสื่อสารรูปแบบออนไลน์สำหรับ YouTube บ้าง เพื่อนๆอย่าลืมฝึกทักษะทั้งสี่ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียนในทุกๆวันนะคะ ที่สำคัญ เพื่อนๆอย่าลืมใช้วิธีการสื่อสารที่สร้างสรรค์ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ